สวัสดีค่ะ พบกับครูทรายนะคะ คลิปนี้นะคะน่าจะเป็นคลิปสุดท้ายแล้วของเรื่องพอลิเมอร์นะคะ แล้วก็ จบแล้วถ้าเป็นใน เนื้อหาทั้งหมดนะ ที่เป็นเวอร์ชั่นของสสวทเนี่ยถือเป็นคลิปสุดท้ายบทสุดท้ายแล้วนะ มาลุยกัน ข้อ 8 นะคะ ข้อ 8 บอกว่าพอลิเอทิลีนความหนาแน่นต่ำแบบเส้นนะคะ หรือว่าเราเรียกว่า LLDPE เป็นพอลิเมอร์แบบสุ่มระหว่างเอทิลีนกับแอลคีนโซ่ตรง เขาบอกว่าถ้า LLDPE ชนิดหนึ่งมีโครงสร้างแบบนี้ นะคะอ่ะอธิบายก่อน มีโครงสร้างเป็นพอลิเมอร์แบบสุ่ม เป็นพอลิเมอร์แบบสุ่มแสดงว่ามีโมโนเมอร์ 2 ชนิดปนกันอยู่นะคะ ระหว่างเอทิลีน เอทิลีนคือตัวนี้กับแอลคีนโซ่ตรง นะคะ เขาบอกว่าแอลคีนโซ่ตรงที่ใช้ในการเตรียมเนี้ยคือสารชนิดใดนะคะ และควรใช้แอลคีนโซ่ตรงกี่กิโลกรัม หากต้องการเตรียมตัวนี้ค่ะ 1 ตัน โดยให้มวลต่อมวลของคาร์บอนคือ 12 แล้วก็ไฮโดรเจนคือ 1 นะคะ อ่ะ วิธีการอันดับแรก ถ้าเราจะใช้ LLDPE ที่ แอลคีนโซ่ตรงที่ใช้ในการเตรียม เด็กๆดูตัวนี้คือแอลคีนโซ่ตรง นับมันมีคาร์บอนกี่ตัว 1 2 3 4 ไฮโดรเจนมีกี่ตัว 5 6 7 8 ก็คือ C4H8 ใช่ไหม ตัวนี้คือบิวทีนนะคะ แสดงว่าบิวทีนเราก็จะต้องใช้ เราก็จะต้องคำนวณก่อนว่าตัวที่ใช้แต่ละตัวเนี่ยมีมวลโมเลกุลเท่าไหร่ ตัวบิวทีนตัวนี้นะคะ คำนวณมวลโมเลกุลออกมาก็นับคาร์บอนนะ 12 12 คูณ 4 แล้วก็ไฮโดรเจน 8 ตัวนะคะ ตัวนี้ เท่ากับ 56 มวลต่อโมลนะคะ ตัวนี้คือเอทิลีน เอทิลีน 12 คูณ 2 24 24 บวก 4 ก็จะเป็น 28 ตัวนี้ก็จะเป็น 28 กรัมต่อโมล หลังจากนั้นเราก็จะมาดู เราก็จะมาคำนวณมวลต่อมวลของ LLDPE ของตัวนี้กันนะคะ วิธีการคือเราก็ดูว่ามันมีเท่าไหร่กันบ้างนะ ตัวแรกก็คือมวลต่อมวลของเอทิลีนนะคะ คูณกับเปอร์เซ็นต์ที่มีอยู่ ตรงเนี้ยเขาบอกว่าในถ้าเทียบอัตราส่วนเป็น1อะตัวเอทิลีนมีอยู่ 0.75 ตัวบิวทีนมีอยู่ 0.25 ดังนั้น เวลาคิดเปอร์เซ็นต์คิดสัดส่วนนะคะ ก็จะเป็นมวลต่อมวลของเอทิลีน 28 คูณด้วย 0.75 นะคะ บวกด้วย 56 ค่ะ คูณด้วย 0.25 ทีเนี้ยเราไม่รู้ว่ามวลต่อมวลมันเป็นเท่าไหร่ เราไม่รู้ว่ามันจะต้องห้อยด้วยอะไร จริงๆแล้ว ตรงเนี้ยมันเป็นสัดส่วน แต่เราไม่รู้ว่าเลขจริงๆ มันต้องเป็นเลขอะไร เราก็ใส่ไปเป็น n นะคะ ซึ่งก็จะได้เป็น 20 21 บวก 14 n หรือเท่ากับ 35n นั่นเอง แสดงว่าตัวนี้นะคะ มวลต่อโมลของตัวนี้ค่ะ ของ LLDPE ตัวเนี้ย มีค่าเท่ากับ 35n มวลต่อโมล กรัมต่อโมล นะคะ หลังจากนั้นเราก็จะไปหาว่าตัวบิวทีนที่ใช้อะถ้าอยากจะสังเคราะห์ 1 ตันอะค่ะ มันจะต้องใช้ตัวบิวทีนเท่าไหร่ นะคะ ก็จะหามวลของบิวทีน ซึ่งบางคนจะเขียนเป็นบิว1ทีนนะ ก็ได้ บิวทีนเท่าไหร่ล่ะ บิวทีนคือ 14 ถูกไหมเนี่ย บิวทีนคือ 14 14n บิวทีนคือ 14n ก็จะเป็น 14n กรัมต่อโมล หารด้วยทั้งหมด นะคะ เท่ากับหารด้วย 35 กรัมต่อโมล นะคะ เราจะใช้เท่าไหร่ เราใช้ 1 ตัน ซึ่ง 1 ตันก็คือ 1,000 กิโลกรัม จริงๆ ตรงนี้สามารถใส่เป็น 1,000 กิโลกรัมได้เลยนะ เพราะว่าสุดท้ายเราอยากได้ว่าจะต้องใช้แอลคีนกี่กิโลกรัม ตรงนี้เราก็เปลี่ยนเป็นกิโลกรัมได้เลย นะคะ หน่วยตรงนี้ตัดกัน มันก็จะเหลือเป็นแค่กิโลกรัมธรรมดา นะคะ ก็จะคิดเลขออกมาได้มาเป็น 4 คูณ 10 ยกกำลัง 2 กิโลกรัม ดังนั้นก็เลยจะสรุปได้ว่าในการเตรียม LLDPE 1 ตันตรงนี้ค่ะ จะต้องใช้บิวทีนคือ 4 คูณ 10 ยกกำลัง 2 กิโลกรัม หรือว่า 400 กิโลกรัมนั่นเอง ยากไหม ยากนะ เป็นพอลิเมอร์ที่แบบมีคำนวณ คือครูในห้องมั่นใจว่าครูในห้องจะบอกว่าพอลิเมอร์ง่าย พอลิเมอร์ไม่มีคำนวณ พอลิเมอร์แค่จำ พอลิเมอร์แค่ทำความเข้าใจเล็กน้อยแล้วก็จำ แต่พอมาดูมันรวมกับปริมาณสัมพันธ์งงไปเลย นะคะ อธิบายใหม่อีกรอบหนึ่ง ตัวนี้ คือ โครงสร้างที่รวมระหว่างโมโนเมอร์2ชนิดเข้าด้วยกัน ไม่มี มวลต่อมวลที่ชัดเจนมาให้ มีแต่สัดส่วนมาให้ ไม่เป็นไร เราก็ติดไว้ เราก็จะติด N ไว้นะคะ เนี่ย เราจะติด N ไว้ เพราะเราไม่รู้ไง เพราะมันมีเท่าไหร่เนาะ มันเป็นพอลิเมอร์ที่แบบโครงสร้างใหญ่ เราก็จะติด N ไว้ ทีเนี้ยไปดูว่าสุดท้ายแล้วอะเราอะอยากสังเคราะห์มันปริมาณเท่าไหร่ เราก็คูณเข้าไปนะคะ แล้วก็เทียบบิวทีน สิ่งที่อยากหาคือบิวทีน เทียบกับทั้งหมดว่าถ้าจะหาแค่บิวทีนอย่างเดียวอะค่ะ ในอัตราส่วนในการสังเคราะห์สาร 1,000 กิโลกรัม หรือว่า 1 ตันเนี่ยจะต้องใช้บิวทีนเท่าไหร่ นะคะ ก็จะได้มาเป็นเท่านี้ โอเคไหม ถ้าอ่านเองแล้วทำรอบแรกๆก็อาจจะงงอยู่ แต่ว่าก็ค่อยๆดูไปเรื่อยๆ นะคะ มันก็จะมีเขาก็ใส่มาให้รู้แหละว่ายาก เขาก็ไม่ให้เราชะล่าใจเนาะ โอเค ต่อไป ข้อ 9 ค่ะ ในการสังเคราะห์พลาสติกของโรงงานแห่งหนึ่ง มีการทำปฏิกิริยาการเกิดพอลิเมอร์ของผสม ไวนิลคลอไรด์2ตัวกับสไตรีน แต่อีกโรงงานนึงทำการเกิดพอลิเมอร์เหมือนกัน แต่ว่าทำให้ไวนิลคลอไรด์สังเคราะห์ให้เสร็จก่อน แล้วค่อยเติมสไตรีนนะคะแล้วก็เพื่อให้เกิดพอลิเมอร์ต่อจากสายเดิมคำถามคือพอลิเมอร์พลาสติกที่ได้จาก2โรงงานนี้เหมือนกันไหม แล้วก็ให้เห็นโครงสร้างของพอลิเมอร์ที่เกิดจากปฏิกิริยาดังกล่าวโดยใช้สัญลักษณ์ V แล้วก็ S แทนไวนิลคลอไรด์กับสไตรีนนะคะสำหรับโรงงานที่1ใส่พร้อมกัน ดังนั้นเมื่อใส่พร้อมกันมันจะเกิดแบบสุ่ม โรงงานที่1อะค่ะจะเกิดโครงสร้างแบบสุ่ม คือจะเป็นไวนิลคลอไรด์ตอนไหนก็ไม่รู้จะเป็นสไตรีนตอนไหนก็ไม่รู้ตรงนี้นักเรียนมั่วได้เลยนะ นักเรียนไม่ต้องเหมือนครูเลยนะ คือแบบมั่วได้เลยแบบเนี้ยคือแบบสุ่มนะคะ สัญลักษณ์หรืออาจจะเขียนงี้ก็ได้ V เท่าไหร่ก็ไม่รู้ ไวนิลคลอไรด์เท่าไหร่ก็ไม่รู้สไตรีนเท่าไหร่ก็ไม่รู้มั่วไป แต่แบบ2อะค่ะทำปฏิกิริยาให้เสร็จ ทำปฏิกิริยาให้เสร็จแล้วค่อยใส่เพิ่มอีก1ชนิด แบบนี้จะเป็นแบบบล็อก สำหรับแบบบล็อกนะคะ แบบบล็อกก็จะเป็นยังไงอะเขาบอกว่าเติมไวนิลคลอไรด์ให้เสร็จ มันก็จะเกิดปฏิกิริยากันจนเสร็จ หลังจากนั้นเติมสไตรีน สไตรีนมันก็จะมาเกิดต่อ มันจะไม่ปนกันนะคะ ก็จะเขียนตัวอย่างก็จะเป็น นี่ก็คือก้ามปูเนี่ยแปลว่ามันก็จะอยู่ในเซตของมันก่อนหลายๆตัว หลายๆตัว แต่อันนี้ก็คือตัวเดียว ตัวเดียวนะคะ สมบัติก็จะแตกต่างกันนะคะ สมบัติที่ได้จากทั้งสองโรงงานนะคะ ก็จะมีสมบัติแตกต่างกันนะคะ เพราะว่าโครงสร้างลำดับการสลับการเรียงตัวของโมโนเมอร์ มีผลต่อโครงสร้างของสารนะคะ ต่อไปข้อ 10 ข้อ 10 พอลิฟีนิลีน ไวนิลีน พอลิฟีนิลีน ไวนิลีน ครูอ่านถูกแล้วนะคะ มีโครงสร้างดังนี้ ถามว่าเพราะเหตุใดพอลิเมอร์นี้จึงนำไฟฟ้าได้ดีขึ้นเมื่อทำปฏิกิริยากับตัวออกซิไดซ์นะคะ บอกว่าปกติแล้วอะค่ะตัวเนี้ยพอลิฟีนิลีนไวนิลีนตัวเนี้ยค่ะ มีโครงสร้างคือประกอบด้วยพันธะคู่กับพันธะเดี่ยวสลับกัน ดังนั้นเมื่อมีตัวออกซิไดซ์นะคะ จะทำให้เกิดประจุบวกบนสายพอลิเมอร์ พอมีประจุบวกเกิดขึ้น ประจุและอิเล็กตรอนก็สามารถเคลื่อนที่บนสายพอลิเมอร์ได้ดีขึ้น ก็นำไฟฟ้าได้ดีขึ้นนะคะ ถ้าจะอธิบายแบบสรุปก็จะบอกว่าตัวออกซิไดซ์เนี่ยทำให้เกิดประจุ ทำให้เกิดประจุบนพอลิเมอร์ บนสายพอลิเมอร์ ทั้งประจุและอิเล็กตรอนเคลื่อนที่ได้ดีขึ้น เมื่อมันเคลื่อนที่ได้ดีขึ้น มันก็จะนำไฟฟ้าได้ดีขึ้นตามไปด้วยนะคะ มันก็จะนำไฟฟ้าได้มากขึ้นเนี่ย ตัวเนี้ย ดูว่ามันนำไฟฟ้าได้ไหมดูที่พันธะนะคะ พันธะคู่สลับพันธะเดี่ยวแบบนี้ค่ะ จะทำให้มันนำไฟฟ้าได้ดีขึ้น เมื่อเติมตัวออกซิไดซ์ปุ๊บมีประจุเกิดขึ้น พอมีประจุเกิดขึ้นมันก็เหมือนไล่อิเล็กตรอนให้เคลื่อนที่ออกไป ซึ่งมันก็จะไล่กันเป็น step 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 แบบนี้ค่ะทำให้อิเล็กตรอนเคลื่อนที่ได้ดี พออิเล็กตรอนเคลื่อนที่ได้ดีก็ส่งผลให้นำไฟฟ้าได้ดีเหมือนกัน เพราะว่าการนำไฟฟ้าเกิดจากการเคลื่อนที่ของอิเล็กตรอน นะคะ ต่อไปข้อ 11 พอลิเมตาฟินิลีนกับพอลิพาราฟินิลีนมีโครงสร้างดังนี้ นะคะ ข้อ 11.1 เขาให้เขียนเส้นล้อมรอบแสดงพันธะคู่สลับพันธะเดี่ยวอย่างต่อเนื่องของพอลิเมอร์ทั้ง2ชนิด ตัวนี้ครูจะไฮไลท์ไว้นะคะสำหรับตัวนี้ก็จะเป็นแบบนี้ คู่ นี่นะ คู่เดี่ยว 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 เอาจบละ วนแค่นี้ ไปต่อไม่ได้ ถามว่า อ้าวทำไมคุณไม่ไปตรงนี้ ก็เมื่อกี้เรามาทางนี้ใช่ปะเดี่ยว แล้วนี่มันพันธะเดี่ยว มันไปต่อไม่ได้แล้ว อ่ะ เริ่มใหม่ เริ่มตรงไหนดี เดี่ยว คู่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  เนี่ยเห็นไหม มันจะมีช่วงขาดที่มันไปต่อไม่ได้ แต่ถ้าเป็นพอลิพาราฟินิลีน คู่เดี่ยว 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 อันนี้ไปได้เรื่อยๆ ตลอดไป ถูกไหม ดังนั้น อ่ะ อันนี้เขียนเส้นล้อมรอบเสร็จแล้ว เขาบอกว่าเมื่อเติมตัวออกซิไดซ์ พอลิเมอร์ชนิดใดนำไฟฟ้าได้ดีกว่า ตัวที่นำไฟฟ้าได้ดีกว่า แปลว่า ตรงเนี้ยจะต้องเป็นพันธะเดี่ยวสลับพันธะคู่ยาวไป ไม่ได้เป็นช่วงสั้นๆแบบนี้ ดังนั้นตัวที่นำไฟฟ้าได้ดีกว่าก็จะเป็นตัวพอลิพาราฟินิลีน นะคะครูเขียนย่อๆว่าคือตัวพาราเพราะอะไร เพราะว่ามันมีโครงสร้างที่เป็นพันธะคู่ สลับพันธะเดี่ยวเนี่ย สลับกันต่อเนื่อง พันธะคู่สลับพันธะเดี่ยวนะคะ สลับกันต่อเนื่อง ยาวไปทั้งสายของพอลิเมอร์เลย นะคะ ดังนั้นพอเวลามีตัวออกซิไดซ์เติมตัวออกซิไดซ์เข้าไปปุ๊บ ประจุมันก็จะส่งผลให้อิเล็กตรอนเคลื่อนที่นะคะ พันธะคู่สลับพันธะเดี่ยวตรงนี้ค่ะ มันก็จะทำให้อิเล็กตรอนเคลื่อนที่ได้ แล้วก็นำไฟฟ้าได้ดีขึ้น นะคะ ในขณะที่ตัวพอลิเมตาฟินิลีนเนี่ยตัวนี้ค่ะ มันไม่ต่อเนื่องอะพันธะคู่สลับพันธะเดี่ยวมันไม่ต่อเนื่อง คือถ้าดูด้วยตาเปล่ามันเหมือนกันเนาะ มันเหมือนพันธะคู่สลับพันธะเดี่ยวเหมือนกันอะแต่ถ้านักเรียนลองโยงอะลองลากจริงๆอะมันจะเห็นว่าแบบอ่ะมันไปต่อไม่ได้นี่หว่า มันต้องวนกลับ แล้วพอวนกลับมันก็อยู่กันแค่ตัวเนี้ย อยู่กันแค่ตัวเนี้ย นะคะ ต่อไปข้อสุดท้าย พอลิบิวทิลีนซักซิเนตเป็นพอลิเมอร์ที่ย่อยสลายได้ทางชีวภาพมีโครงสร้างดังนี้ ในกระบวนการย่อยสลายทางชีวภาพเขาบอกว่ามีคาร์บอนไดออกไซด์มีน้ำ ยังมีผลิตภัณฑ์ที่เกิดขึ้นจากกระบวนการไฮโดรไลซิสของเอสเทอร์ ซึ่งมีมวลโมเลกุลประมาณ 90 118 แล้วก็ 190 ให้เขียนโครงสร้าง และเรียนดูเลยว่ามันตัดตรงไหนได้บ้างนะคะ ตัวนี้เห็นเอสเทอร์นะ เห็น C double bond O ต่อ O ตัดตรงนี้ค่ะ แสดงว่าโครงสร้างก็จะได้ตรงไหน 1 ตรงนี้ เติมเข้าไปนะ ไอ้ตรงที่เราเคยตัดเราเติมมันไปให้ครบนะ เติมตรงนี้ แล้วก็เติมของโครงสร้างใหญ่ของมันด้วย ไอ้ตรงนี้มันคือ C double bond O ก็เติม OH ตรงนี้มันเป็น O ก็เติม H นะ ดังนั้นก็จะได้ 3 โครงสร้าง ดังนี้ โครงสร้างแรก ตัวนี้ OH นะคะ น่าจะครบ อันนี้มวลโมเลกุล 90 อีกตัวหนึ่งก็คือตัวที่โดนตัดออกมา อันนี้ก็จะเป็น double bond O อุ๊ย อันนี้เขียนเกิน อันนี้ก็จะเป็นแค่นี้ ขึ้น อันนี้จะเป็นแค่นี้ เมื่อกี้ครูเขียนเกิน ชึบ อันนี้จะเป็น 118 แล้วก็ตัวสุดท้ายค่ะ ตัวใหญ่สุด เนี่ย ตัวใหญ่สุดเราก็เติม H เติม OH ไปให้เขานะคะ ตัวนี้ก็จะเป็น 190 จบนะคะ ก็จบแล้วสำหรับคนที่ตามดูมาตลอดตั้งแต่เนื้อหาม.4 แล้วกันนะคะ ครูอาจจะทำทันบ้างไม่ทันบ้างขออภัย บางคนอาจจะจบไปหลายรุ่นแล้วแบบ เอ้ย ครูเพิ่งทำจบนะคะ ก็เนื้อหาจริงๆอ่ะ ก็จะจบประมาณนี้แหละ ทีเนี้ยใครอยากให้ครูทำคลิปแบบไหน คลิปตะลุยโจทย์ คลิปใดๆ คลิปสั้น คลิปเทคนิคการจำการคิดเลข ลองคอมเมนต์กันเข้ามานะคะ เพราะว่าเป้าหมายของครูคือทำจบสสวททุกบท จริงๆเหลือม.5 เดี๋ยวครูไปตามไปทำเก็บม.5 นะครูก็จะทำคลิปตามที่นักเรียนเด็กๆ request มานะคะ อาจจะเป็นเทคนิคการคิดเลขการใดๆอ่ะ อยากได้คลิปแบบไหนก็ทำมาแล้ว เอ้ย ก็พิมพ์มาแล้วกัน เพราะว่าจะตามทำคลิปตามใจคนดูนะคะ เพราะว่าทำคลิปตามใจครูกำลังจะจบแล้วนะคะ ก็ขอบคุณที่ติดตามกันมาจนถึงตอนนี้นะคะ ใครที่กำลังเตรียมตัวสอบสนามใดๆก็ตาม หรือทำการบ้านอะไรก็ตาม ก็ขอให้ประสบความสำเร็จ แล้วก็ขอให้สิ่งที่เรียนมายังพอจะจำในห้องสอบได้บ้างนะคะ แล้วเจอกันในคลิปต่อๆไปค่ะ บ๊ายบาย